เสียงอ่าน status จากเพจ Dungtrin วันที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ เนื้อหา แม้ชั่วกัปชั่วกัลป์ไม่เคยทำบุญไว้กับพระพุทธศาสนามาก่อนเลย แต่ขอมีวาสนาได้ใส่บาตรกับผู้ครองจีวรพุทธ แล้วเกิดศรัทธาปสาทะ เลื่อมใสในผ้าเหลือง อธิษฐานซ้ำๆขอให้ได้พบพระพุทธศาสนา ปรารถนาได้ร่วมบุญกับพระพุทธศาสนาอีกเรื่อยๆ เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุให้ ชาติใหม่ได้เกิดใต้ร่มพุทธแล้ว แต่อาจจะยังอยู่ห่างพระพุทธเจ้า อยู่คนละแว่นแคว้น อยู่คนละประเทศ หรือเกิดหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ได้เพียงมีโอกาสพบภิกษุสาวก ฟังธรรมะเข้าใจบ้างในระดับของทาน ยังไม่ค่อยมีเหตุปัจจัยให้ยกระดับขึ้นไป เข้าถึงธรรมะระดับของศีล ต่อเมื่อชาติใดได้พบพระพุทธศาสนาและได้ฟังธรรมะในระดับของศีลจากผู้ทรงศีลตัวจริง ผู้เป็นแรงบันดาลใจ ให้ ปรารถนาจะถือศีลตามท่าน ตลอดจนรักษาศีลได้จริง แม้เจอเรื่องยั่วยุให้ทำผิดคิดร้าย นั่นเองที่ยกระดับธรรมะ ขึ้นไป เกิดชาติหน้าพบพระพุทธศาสนาจะได้มี โอกาสเริ่ม เข้าใกล้วงในมากขึ้น ได้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ผู้รู้ธรรมะมากขึ้น หรือกระทั่งมีสิทธิ์ได้ฟังธรรมะต่อเบื้องพระพักตร์ อาจไม่ใช่แถวหน้าแต่ก็ไม่ไกลเกินได้ยิน เรื่องความจริงเกี่ยวกับ เกมสังสารวัฏอันโหดร้าย ตลอดจน ทางออกจากเกมทุกเกมร้อนนี้ไปเสีย แม้เข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ปฏิบัติแบบเหยาะแหยะบ้างนิดหน่อย ก็ถือว่าได้เสบียงกลัง ขนาดใหญ่ติดตัว ไว้หาทางออกจากเกมร้ายบ้างแล้ว และถ้าชีวิตไหนมีโอกาสสดับ ธรรมะชั้นเจริญสติ มีความเห็นถูกเห็นชอบไม่รอชาติหน้าจะเอาให้ได้ชาตินี้ เจอทางที่จะสดับธรรมะคำสอนในแบบที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้จริง กับทั้งทำได้ผลจริง แม้เพียงระดับเบื้องต้น ที่ได้เห็นความไม่เที่ยงของกายใจ กับทั้งเพียร ที่จะเห็นอีกซ้ำๆ ด้วยการทำไว้ในใจว่า เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงเท่านี้แม้ตายดับเสียก่อน ก็จะเกิดสัมมาสมาธิ เมื่อเกิดใหม่ก็มีสิทธิ์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า มีสิทธิ์ได้ฟังธรรมะต่อเบื้องพระพักตร์ มีสิทธิ์บรรลุธรรมเมื่อฟังธรรมะจบ หรืออย่างน้อยก็มีสิทธิ์ได้เป็นสานุศิษย์ของอริยสาวก มีช่องให้คลิกและเกิดกำลัง เกิดแรงบันดาลใจให้ภาคเพียรต่อเนื่องกระทั่งบรรลุธรรม ตามแบบฉบับมาตรฐานของนักเจริญสติ นอกเหนือจากนั้นที่ได้พบพระพุทธเจ้าแบบอยู่ชิดติดวงในก็ต้องติดตามพระโพธิสัตว์ผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เกิดตายร่วมกับท่านไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ นั่นแหละจึงมีสิทธิ์ได้รับการเกื้อกูลโดยตรง เมื่อพระโพธิสัตว์ท่านนั้นตรัสรู้ในวงเล็บ แล้วก็อย่าหวังว่าพระพุทธเจ้าจะคอยติดตามประคบประหงมได้ตลอด เพราะท่านมีภารกิจมาก ต้องรับมือกับสาวกจำนวนมาก อย่างเช่นที่แม้แต่พระราหุลซึ่งเป็นโอรสของพระพุทธโคดม ก็ถูกฝากไว้ในการดูแลของพระสารีบุตร ไว้ใจชาตินี้ที่ได้พบธรรมะของพระพุทธเจ้าดีกว่าฝากความไว้ใจชาติหน้าที่ไม่รู้จะพบความไม่แน่นอนท่าไหน โปรดติดตามเพจดังตินในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ